คือพูดตรงๆเลยนะในความฝันของฉันเนี่ยคือน้าฉันบ้านฉันเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวใช่ปะน้าฉันจะพาหมาพาแมวไปหาหมอที่โรงพยาบาลจุฬาพอฉันเห็นแพทย์ปั๊บจะไม่จำเป็นต้องผิวขาวเลยนะแต่บุคลิกคือแบบว่าน่ารักอะแบบไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายนะเห็นแล้วแบบ น่ารักอะแบบฉันไปเดินที่ทุกครั้งที่ฉันไประยะเวลาต่อเนื่องนะฉันต้องไปให้น้ำเกลือทางสายเลือด ไอ้น้ำยาฆ่าเชื้ออะไรอย่างเงี้ยทางสายเลือดหรือเปล่าไม่ทราบนะแต่ฉันว่าคิดเป็นยาฆ่าเชื้อเพราะหมอเรียกแบบนั้นไงคุณหมอท่านเรียกแบบนั้นและเหมือนว่าต้องพาหมาไปทุกวันเลยนะฉันก็จะขับรถคันนี้แหละคันสีดำเนี่ยไปทุกวันทุกวันฉันก็จะไปด้วยเวลากลับมาอะไรเงี้ยจากต้องจิตบ้างอะไรบ้างแล้วจะกลับมาพาไปหา2 ครั้ง เพราะว่าฉันเลี้ยงหมา2 ครั้งพันเชาเลี้ยงมา2 ตัวแล้วตัวที่2ก็ยังต้องหาอยู่ทีนี้ก็เลยเลิกเลี้ยงเลยเลี้ยงแมวก็ดีหาก็ถูกๆไม่แพงมาถ้าป่วยมาก็ปล่อยมันตาย เพราะเราเลี้ยงดีที่สุดแล้วไงกินอาหารเม็ดกินข้าวคลุกไม่ปรุงอะไรเลยปลาทูต้องต้มทุกครั้งกันพยาธิแล้วมากินอาหารกระป๋องเปลี่ยนรสชาติอีกแล้วน้ำก็ต้องเปลี่ยนบ่อยๆเราเลี้ยงดีมากแล้วไงเช็ดอย่างดีหูนี้แม่งกลับป่วยง่ายไม่ป่วยนะว่าเลี้ยงอย่างเงี้ย ถ้าสะอาดกันไปมันจะแบบว่าพอมันนี่น้ำตามแอ่งพวกนี้ไงน้ำตามแอ่งน้ำแอ่งฝนแบบนี้แล้วตีนเหยียบหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้สกปรกกว่าไง แต่น้ำตามคลองนี้สารพวกนี้มันจะผสมสารต้านเชื้อแบคทีเรียลงไปในน้ำด้วยปะ ต้องมีดิอันนี้ไอสารตัวนี้คืออะไรก็มาจากธรรมชาติเนี่ยวัตถุดิบจากธรรมชาติ <laughs> อะไรก็ธรรมชาตินะไม่งั้นจะผลิตออกมาลงแม่น้ำลำคลองได้ไงล่ะ นั่นดิใจกูคิดไงว่าจะผลิตสารเคมีออกมาเป็นไปไม่ได้ มันทำลายแต่ทีนี้ถ้าพูดแบบนี้มันจะใช้กันฟุ่มเฟือยมันไรเรื่องมึงอะกูว่าขายได้เรื่องมึงกูบอกว่าดีว่ากูเป็นผู้บริหาร <laughs> ไม่หรอก แอบอ้างขึ้นมาแอบอ้างคือยังไม่ได้แต่ถ้าไม่แอบอ้างคือได้แล้วจะพูดว่าอะไรวะ จะบอกว่าเรื่องครูและสอนพิเศษใช่ปะ กูจะพูดเรื่องอะไรวะเมื่อกี้ เดี๋ยว กูนึกก่อน นึงนะ แป๊บนึง เดี๋ยว ฉันว่าเสื้อผ้าคนอ้วนอะ ทำไมต้องเปลี่ยนแล้วฉันไม่ได้เปลี่ยนเรื่องคือฉันคิดไม่ออกเดี๋ยว ฉันกำลังคิดอยู่ <laughs> ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยว ก็ถูกมึงเรียนมาเป็นขี้ข้านะทำไมมึงต้องผ่านเงินพ่อแม่ด้วยวะแบบว่าพ่อแม่หมดแบบทุกอย่างให้ลูกหมดเลยนะไปเรียนต้องเอกชนแบบว่าแสดงว่าพ่อแม่โง่ว่ะแล้วทีนี้พ่อแม่โง่ทำไงก็ต้องสร้างสังคมให้ชัดเจนเลยว่าผู้ดีกับคนมีตังค์นะ แต่ฉันว่ามันคือการหลอกแดกเงินนะ ทำมาทั้งชีวิตแทนที่พ่อแม่จะได้กินได้ใช้ต้องเอามาส่งลูกเรียนพิเศษหมดเลยไหม ใช่ไหมฉันทำขนาดนั้นไม่ได้เพราะว่าพ่อแม่ฉันค้าฉันขายไงไม่ได้มีเงินถุงเงินถังและบ้านฉันสดทุกอย่างไม่ได้กู้ไม่ได้ยืมสินเข้ามาไง ก็มีบ้าง มันก็ต้องมีบ้าง <laughs> แต่จะเป็นเงินจำนวนน้อยๆซะมากกว่า นะฉันก็มีเงิน <laughs>